พี่แจ็คของเรา
อ๋อ โอ๊ยตัวหนูหนูก็เสียดายมากเพิ่งโพสต์ไปเองว่าแบบแต้มบุญที่สะสมมาหมดแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันยังมีโอกาสหน้าอีกอาจจะได้แบบร่วมงานกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างคืออาจจะเป็นข้อตกลงรายละเอียดเรื่องของงานอะไรเงี้ยก็ต้องเป็นไปตามที่ทางกองแล้วก็ทางแบรนด์เขาแบบดีลกันไว้
เหตุผลหลักมันคืออะไรคะ
เหตุผลอืม
เท่าที่ทราบมาอาจจะด้วยตัวหนูเป็นใน part ของพรีเซนเตอร์อะไรเงี้ยค่ะอาจจะไม่ได้ตรงกับบริบทของงานอะไรเงี้ยค่ะ
ก็เลยตามตามที่บอสแจ้ง
ใช่ใช่ค่ะ
<laughs>
ซีฮองไฮแบบโอ๊ยเสียใจคือ เราก็เป็นเป็นเป็นแฟนคลับอะเนาะคนหนึ่งที่แบบว่าอย่างน้อยก็คือได้เจอไกลๆก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวเราเราก็ทำงานถ้าจะไม่ได้มีเวลาที่จะไปคอนเสิร์ตเลยอะไรเงี้ยค่ะก็แอบเสียดายอืมเสียดาย
หลายคนก็แบบว่า ลุ้นว่าโอกาสอนาคตมันจะมันจะต้องย้อนกลับอีกไหม
ก็รอลุ้นค่ะในอนาคตว่าจะได้มีไหมเดี๋ยวหนูต้องไปกลับไปสะสมแต้มบุญใหม่
เป็นบวกเพิ่มเนาะ
<laughs> ต้องไปทำบุญเพิ่มอืมเสียดายเสียดายค่ะ
จริงๆย้อนไปก่อนหน้าที่ตอนเราโพสต์อะค่ะมันก็จะมีเอ้ยมีดราม่าหน่อยนึงว่าเออทำไมถึงแบบ
อืม
เอ
รีบโพสต์แจ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่รอให้ร่วมงานกันก่อนอย่างเงี้ยเรามองตรงนี้ยังไงบ้างคะ
อทำไมรีบโพสต์อะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นสิทธิ์ของเราอะคือจริงๆทำไมเราจะต้อง เชื่อว่าใครหลายๆคนน่ะถ้าเป็นแฟนคลับเราได้อยู่ตรงที่เราแบบเฮ้ยเราทราบข่าวมาว่าเราได้ทุกคนก็ต้องดีใจเป็นสิทธิ์ของเราที่เราจะได้ดีใจหนูกลับตลกกับดราม่าที่เกิดขึ้นมากกว่าว่ามันเป็นเรื่องที่แบบเออไร้สาระมากอะไรเงี้ย
อิงฟ้าทราบเรื่องก็คือโพสต์เลย
เออจริงๆได้มีทราบมาก่อนหน้านั้นแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็แต่ว่ารอแบบเขา confirm อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าตัวเราเราก็อย่างอย่างที่เราแจ้งไปว่าเรายังไม่ได้ทราบว่าร่วมงานแบบไหนอาจจะได้แบบได้เจอหรือว่าได้แบบ
รอ
meet and greet หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่ก็คือไม่ได้ไม่ได้นอยกับตรงเรื่องดราม่าที่มันตามมาตอนนั้นเนาะ
อ๋อไม่ไม่ก็ไม่รู้ว่าจะไปนอยทำไมอ่ะเพราะว่าเราก็ห้ามความคิดคนไม่ได้แต่เราเข้าใจนะว่าแฟนคลับเขาก็อาจจะมีไม่ไม่ใช่ทุกคนไม่ได้เหมารวมเนาะว่าคนที่เขาหวงหรือคนที่เขาอาจจะใช้อารมณ์ในการแบบอืมตัดสินเราอะเราก็ไม่ไม่ได้ว่าอะไร
เออ เออ
เหมือนหลังๆอิงฟ้าทำอะไรก็โดนแบบ
จะเป็นดราม่าเออ
<laughs> มันชินแล้วอะ <laughs> มันก็เริ่มจะชินแล้วอะเพราะว่าเหมือน บางทียังพูดกับกับพี่ๆเลยว่าเฮ้ยวันไหนถ้าเราไม่โดนดราม่านี่มันแปลกๆนะวันนี้มันมีอะไรหรือเปล่าก็มีทุกวันจริงๆไม่เคยได้พักเลย
จริงๆยังเข้ายังเข้าไปอ่านคอมเมนต์หรืออะไรไหมคะเลือกที่จะแบบไม่ดูเลยหรือยังไง
เริ่มชินละ ตอนช่วงที่เรา hurt หนักก็เลือกที่จะไม่อ่านไม่ไม่ดูเลยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าไหนเราตัดได้เราก็ตัดเพราะเรารู้แล้วว่าสมมติว่าเราเจอการพาดหัวข่าวที่ไม่น่ารักรู้อยู่แล้วคอมเมนต์จะต้องเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เลยเลือกที่จะแต่ว่าหลังๆมาเริ่มรู้สึกว่าเราเริ่มมีภูมิคุ้มกันในตัวเองค่อนข้างสูงวันนึงเดี๋ยวอ่านเราก็ขำอะไรเงี้ยก็ก็ปล่อยผ่านไม่อะไร
รับมือกับมันได้แค่ไหนคะจริงๆอะกับใครก็ไม่รู้บางครั้งที่แบบ
การจัดการอะเออจัดการสิ่งที่เราต้องเจอ
อืม จริงๆ หนูว่าไม่มีใครจัดการได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็แอบจะมีบ้างที่บางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยเกินไปหรือเปล่านะ กับบางคอมเมนต์บางทีเรารู้สึกว่าเออ ฟ้องดีไหมสักเคสหนึ่งเป็นตัวอย่างอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเราแบบเข้าไปดูแต่ละคนเรารู้สึกว่าเออก็ไม่เป็นไรหรอกปล่อยผ่านไป ก็คือไม่ให้ความสำคัญไม่ให้ค่าเท่านั้นเอง แต่ว่าถ้าสมมุติว่าอันไหนที่เกินขอบเขตล่วงเกินเราหรือล่วงเกินครอบครัวเราเนี่ยก็ว่ากันอีกทีหนึ่งในการจัดการ
จริงๆมันมันยังกระทบกับอาอาการป่วยของเราหรืออะไรยังไงไหมคะ
ก็มีบ้างมีบ้าง อันไหนที่มันรุนแรงมากๆ อย่างอันไหนที่มันเป็นการแบบ เขาเรียกอะไรดูถูก หรือว่าเปรียบเทียบอะไรที่บางทีไม่ใช่เราคนเดียวลามปามไปถึงคนรอบข้างหรือว่าครอบครัวเราอันเนี้ยเราก็มีวิธีจัดการของเราในรูปแบบของกฎหมายกันไปอะไรเงี้ยค่ะ
คือทุกวันนี้ก็ยังอ่านคอมเมนต์อยู่
มีบ้างนิดหน่อยบางทีมันผ่านอะมันผ่านก็อาจจะมีบ้าง แต่ว่าไม่ได้ดูทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อันนั้นขอเข้าอีกเรื่องหนึ่งเนาะอย่างล่าสุดที่เรามีคนไปตาม เราไปเฝ้าไปอะไรอย่างเงี้ยจนเราต้องเรียกว่าเตือนครั้งที่หนึ่งละ
อ๋อ
ตรงนี้มันมันเหตุการณ์มันยังไงเอ่ย
อืม คือจริงๆส่วนตัวเราเราไม่ได้เห็นค่ะ แต่ว่าพี่ผู้ช่วยอะไรเงี้ยเขาเห็นว่าแบบมีคนเรียกเราใต้คอนโดอะไรเงี้ย คือเหมือนก็ไม่ทราบว่าอาจจะขอถ่ายรูปหรืออาจจะขอคุยอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเออเรา ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะไรเงี้ย เพราะว่าก็ทราบมาว่าเหมือนแบบก็คุยกับทางนิติคือเหมือนเขามารอตั้งแต่เช้าอะไรเงี้ยมาเฝ้าเราอะไรเงี้ยเราก็เลยว่าเออ อาจจะเว้นพื้นที่ส่วนตัวให้เรานิดนึง ใช่ แต่ว่าคือจะจะไปเจอเราตามงานอีเวนต์หรือต่างๆอะไรคือมาได้เลย เรามีเวลาให้ take time เต็มที่ แต่ว่าอันไหนที่เป็นสถานที่ส่วนตัวของเราเราก็อยากเว้นไว้อะไรเงี้ยเพราะว่าเกรงใจแบบลูกบ้านท่านอื่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เจอเหตุการณ์เออแบบนี้มาบ่อยยังคะหรือว่าครั้งนั้น เลย
อืมก่อนหน้านี้ไม่ได้มั่นใจแต่ว่าครั้งนี้ค่อนข้างที่จะแบบอ๋อมั่นใจชัดเจนอะไรเงี้ย
ชัดเจน
หลังจากประกาศเตือนไปเป็นยังไงคะยังมาไหมคะหรือว่า
ก็ไม่เห็นนะคะ แต่ว่าต้องต้องต้องชื่นชมแฟนคลับ เพราะเขาก็ช่วยเตือนๆกันอะไรเงี้ยว่าคนนั้นอาจจะไม่รู้จริงๆก็ได้ว่าอันนี้มันไม่ควรทำอะไรเงี้ยเขาก็แฟนคลับก็ช่วยเตือนกันก็น่ารักอยู่ค่ะ ก็เป็นปัญหาที่มันสามารถจัดการได้ คิดว่า
อีกหนึ่งดราม่าค่ะดราม่าท่าเต้นอิงฟ้าค่ะบอกว่าไม่
อ่า
ไม่เหมาะสมกับเป็น
ไม่รักษาภาพกับ
เออ
นางงาม
นางงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ายังไงเอ่ย
หนูก็ต้องถามไปว่าแล้วนางงามต้องเต้นแบบไหน
อ่า
อ่าถูกไหมว่าแบบนางงามต้องเต้นแบบไหน เต้นให้ดูได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะว่า มันเราไม่ได้เป็นนางงามแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกสถานที่แล้วเรา มันแล้วแต่บริบทของเราอย่างเราร้องเพลงเราก็เป็นศิลปิน เราเล่นละครเราก็เป็นนักแสดงมันอยู่ใน part part ของแต่ละนั้นนั้นมันก็อยู่ที่มุมมองของคนด้วยแหละ เพราะเราก็เราบอกไปแล้วว่าเราทำเต็มที่ทุกงานเรา entertain คนเต็มที่แล้วตัวเราก็มีความเป็นศิลปินค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเวลาเราร้องเราก็มี feeling ของเราไปตามเพลงอะไรเงี้ยเพราะเพลงมันก็ค่อนข้างมันคือเพลงฮิปฮอปอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันมีระนาดหรือมีปี่มีอะไรก็เราก็รำได้ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยคือมันก็อยู่แต่ part ของเพลงไปแต่ว่าก็ก็ สิทธิ์ของเขาที่เขาจะคิดเราก็ห้ามไม่ได้อยู่แล้วอืม
ก็เป็น feel mood แบบเซ็กซี่อะไร
มันเป็น feel mood อย่างที่ทุกคนเห็นคือเราร้องกับพี่เวย์
อย่างเงี้ย
<laughs> อย่างเงี้ย
เออ
ใช่ไหมอ่ะมันก็ตาม feel
แต่ถ้าเรามายืนนิ่งก็ไม่ใช่ feel
ใช่
เออ
ไม่งั้นถ้าเราเป็น part นางงามทุก part คนก็เบื่อถูกไหมอ่ะมันก็เป็น look เดียว
อ่า
look เดิมๆทุกงานมันก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยเราก็พยายามจะทำให้คนที่อยู่มาหาเรามาเจอมาร่วมงานแต่ละ part แต่ละงานเขาสนุก แล้วก็ได้เห็น look อะไรที่มันแบบ แปลกใหม่แตกต่างกันออกไปอะไรเงี้ย
อืมมันก็ยังมีบางกลุ่มที่ยังจ้องจะโจมตีเราตลอด
อืม
เราเรารู้สึกว่ามันมันมันจี้เราเยอะไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็เยอะนะ เยอะ เยอะ ก็มันก็จะมีมีแหละ เราก็เราก็เราก็รู้สึกนะว่า เราทำดีแค่ไหน หรือทำพลาดนิดหน่อย หรืออะไรก็ตามก็พร้อมที่จะโจมตี พร้อมที่จะซ้ำเติมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็อาจจะเป็นเพราะว่า โอเคเรา อย่างที่เขาบอกเราเราเป็นคนสาธารณะก็ต้องน้อมรับฟังให้ได้ แต่บางทีอยากจะบอกว่าการตักเตือนหรือการจะติการอะไรเงี้ยมันสามารถที่จะมีวิธีที่ดีกว่านี้ได้ เพราะว่าเราก็คนไทยด้วยกันน่ะ บางทีก็รู้สึกว่าแบบน้อยใจเหมือนกันกับบางทีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆหรืออะไรก็ตามที่รู้สึกว่ามันเป็นดราม่าเป็นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็อยากให้ลดดราม่าลงบ้างเพราะชีวิตมันจะได้แบบ happy อะไรเงี้ยอืมเพราะเชื่อว่าตัวฟ้าฟ้าไม่ได้เดือดร้อนหรอกแบบว่าคนที่ใส่พลังลบคนอื่นเยอะๆหรือว่า อะไรเงี้ยมันก็มันก็ส่งผลต่อความคิดเขาชีวิตเขาเอง
อิงฟ้าครับล่าสุดที่โพสทวิตเตอร์ชอบก็จีบดิหลายคนบอกว่าเอ้ยเราฝากคนไปบอกใครหรือเปล่า
บอกใครคะ
มันเป็นเพลง
ยังไม่ได้ซ้อมร้อง
ไม่มีค่ะ
อ่า
เพลง
ไม่มีไม่มี แซวเล่นจริงคือจริงๆก็แซวแฟนคลับในทวิตนั่นแหละอะไรเงี้ยอืมไม่มีอะไรค่ะ
เราชอบบางทีเราชอบโยนอะไรแล้วก็ให้เป็นแบบแฟนๆไปตามลุ้นกันอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็น character เราอยู่แล้ว ในการกลับมาเล่นทวิตคือเราก็ปิดไปนานเนาะกลับมาเล่นเราก็เลยอยากจะหาอะไรที่มันแบบบางทีโพสต์ตลกตลกหรือโพสต์อะไรให้คนแบบ เข้ามาร่วมคอมเมนต์พูดคุยอะไรเงี้ยก็แซวเล่นแซวแฟนคลับเล่นอะไรเงี้ยไม่มีใคร
แต่คนคิดว่าเอ้ยมีหนุ่มเข้ามาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ป๊าป๊าขนาดนั้นก็คงจะไม่มีอ่ะ
เออป๊าป๊าห่วงเนาะ
อาจจะสามปีอีกทีค่อยว่าอีกทีนึงว่าตอนนี้ก็คือไม่มีไม่มีไม่มีใครกล้าเข้ามายุ่ง
อ่า
ตอนนี้ก็คือแบบไม่ปิดเลยไม่มีใครเข้ามา
อยากตีมาก <laughs> ไม่มีไม่มีแต่ตัวเราเองเราก็ ยังไม่ได้โฟกัสในเรื่องตรงนั้นด้วยแล้วก็โฟกัสเรื่องของงานอย่างเดียวเพราะตอนนี้งานก็แน่นมากๆก็ต่อให้มีแฟนก็คงไม่มีเวลาให้อ่ะ
อ่า